ไก่หลงนะครับ ตัวนี้คือไก่หลง จะซูมให้ดูนะครับ มันหลงมาจากบ้านไหนก็ไม่รู้ แล้วมาอยู่ที่ร้านนี่มาเป็นปีๆแล้วนะครับ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรไก่ฟีนิกซ์หรือเปล่า คอมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนวานิลานะครับ ดูเดือยมันครับ ยาวงงเลย คนบ้านนี้เขาเคยไปขอไก่ตัวเมียมาให้เป็นเมียมันละ มีลูกมีเมียอยู่พักหนึ่ง เมียมันป่วยตายเป็นอะไรไม่ทราบได้ลืมไปละ แต่ว่าตัวลูกก็มีรอดมาตัวหนึ่งจนโตตัวเท่าๆกันละ มันก็ทะเลาะกันตีกันตาย ลูกมันตายนะครับ แต่ตัวมันอยู่ครับ ไปยืนหนึ่งยืนเดี่ยวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ น่าจะเป็นไก่ฟีนิกซ์ ตอนนี้ใช้ชื่อว่าไอ้หลง <laughs>